ลุยสวนน้องรัก
ว่า
น้องที่บ้านเราเลี้ยงไม่ดีหรือไงถึงได้มีหุ่นพิกลพิการแบบนี้
โอ้บูลลี่ว่ะ
คุณไหล่ตกข้างหนึ่งนอกจากนั้นช่วงบนดูโครงกระดูกเล็กกว่าช่วงล่างเยอะมากมันเกิดอะไรขึ้น
เราเป็นแฝดกันไม่ใช่เหรอคุณต้องเป็นเหมือนกันดิ คุณพี่เฟดดี้
พี่ก็เป็นเหรอแม่
ไม่เหมือนเหรอ
ผมจะช่วยแม่ให้ได้เลยครับเอาละวันนี้เรามีชิ้นที่สามที่ต้องตามหาตามพี่มา ลุยสวน พี่เจอแล้ว ไฟมันเปิดห้องนี้
เนี่ยเหรอ
ตามพี่มา ลุยสวน เอ๊ะ
โอ้
ปุ่มปุ่ม
ทำไมมีอันเดียว
มีดอกกุหลาบ
ทำไมมีสวิตช์เดียว
คือสวิตช์เดียวเนี่ยคุณก็น่าจะเจอทางแล้วไหม ประตูมันเปิดแล้วออกไปดูเร็ว ลุยสวนที่ทำตัวเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับเออถามจริงเถอะมันก็เปิดอยู่นะตรงข้ามนะเปิดอยู่นั่นน่ะ
อันเนี้ยเหรอ
อันนั้นแหละมันเปิดอยู่บานเดียวน่ะเข้าไปยัง คุณอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้มันทางเก่านี่นา
โอ้ยหน้าล็อบบี้โว้ย <laughs> กูถามจริง
อ๋อ อ่าฮะ ห้องครัวเนี่ยเหรอ
หาปุ่มดิ
อ่าเจอแล้ว
เออกูถามจริงลุยสวนกูถามจริงไหวไหมฮะ ทำไมเพลงมันดูซอฟต์ๆจังวะ รอบนี้เรามาที่ห้องครัวของโรงแรมแห่งนี้ครับผมเห็นของแล้วครับ เออ
อุ้ยกุหลาบคุณกุหลาบ
ขึ้น ขึ้นไปเอาไงวะ โอ้งานนี้ต้องโดดคุณ ก้มดิ
ฮะ
ก้ม ฉันจะย่ำหัวแกขึ้นมาเหยียบกุหลาบเองโอเค
Why the hell did Mom have this thing?
ดาบว่ะแม่มีดาบ ด้วย
It was probably just used in harmless rituals and stuff.
คุณดับไฟดับดับไฟดับไฟ
หยิบมาแล้วด้วย
Uh, Blue? It has blood on it.
ลู ลุยสวน
Oh.
ดูเหมือนว่าดาบเล่มนี้จะมีเลือดอยู่ด้วยนะเนี่ย คุณมันมาแล้ว มาหลบหลังประตูนี้หลบหลังประตูนี้ โอเคเลยจบเลย
โอ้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 เข้ามาถึงในห้องเลยเฮ้ยเฮ้ยออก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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะ รอดว่ะไอ้เหี้ยรอดเฉยๆแบบงงๆ ลุยสวนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องมีคนหนึ่งเปิดประตูด้วย
กูถาม ลุยสวนมันเอาอีกแล้วครับ อันนี้ชัดๆเลยว่าเป็นความผิดใคร นะ
ว่า
จะแก้ตัวอะไรไหมฮะ
ไม่
เป็นผู้หญิงก็ถูกผู้ชายเหยียบย่ำไปซะ ขึ้นไปดิ
ไปเหยียบเหยียบคุณอะขึ้นไปดิเนี่ยย่อให้อยู่เนี่ย
ขึ้น คุณ ขึ้นไปคุณขึ้นไป
คุณอยู่ไหนวะ
โอ้โหถามจริงโอ้โห ถามว่ากูอยู่ไหน รอก่อนรอก่อนหลบหลังกองผ้านี่ก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเบียด อย่าเบียดเดี๋ยวก็ตายหมดหรอก หนึ่ง สอง อะไรของมันวะเนี่ยไอ้ยังมันเดินกวนตีนด้วยวะมันไม่เดินกวนตีนมาแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
ทางนู้นมามาเลยมาเลย ไปให้พ้นสายตามาก่อนคุณ หลบตรงนี้ก่อน มันมีอีกตัวหนึ่งคุณใจเย็น พี่จะเปิดประตูให้นะโอเคป่ะ พี่ขอดูตัวนี้เดินก่อนนะอย่าเพิ่งมานะ ยังไงของมันวะเนี่ย อ๋อโอเคเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันเห็นมันเห็นพี่มันเห็นพี่
เฮ้ย แล้วทำไมฟิลตายวะเนี่ย
คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย รอนะรอนะ
อืม
เราจะไปทางซ้ายนะ มา มาหลบหลังนี้
หายใจแรงเชียว
มาหลบหลังนี้มาหลบหลังนี้ พร้อมนะพี่จะเหยียบให้แล้วนะ
อืม
เอาเลยคุณ
เอ้า คุณตาย
รู้แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยตรงนี้ไปยังไงวะ มันอยู่ตรงปุ่มเลยเนี่ยแล้วทำไงเนี่ยก็แค่เหยียบมันก็รู้แล้วป่ะ
ใช่
คุณออกมา
อุ้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ดีดีดีรอบนี้ดี ไอ้ตัวเนี้ยทำไงวะ กูทำไงกับมึงวะเนี่ย คุณมันเห็นแล้ว คุณอ่ะ ไอ้ถ้าไอ้ตัวไกลอ่ะตัวที่เราเดินผ่านมาแล้วอ่ะ
อืม
มันเห็นเราได้งั้นเราต้องแอบหลังโต๊ะ
โอเค ย่อละย่อละ ลุกขึ้นทำไม
คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> คุณลุกขึ้นทำไม
หนึ่ง สอง คุณวิ่งดิวะ
เป็นบ้าเหรอ
ลุย คุณไม่รู้ภาษาคนนะ Go separate way คุณ
หืม
เขาบอกให้ไปคนละทาง มันมีทางอื่นด้วยเหรอวะ อ๋อข้างบน
พอเราเดินออกไปอ่ะฮะ
ข้างบนข้างบน
เอ้า คุณจะไปข้างบนเหรอ
ใช่ พี่ไปข้างบนนะ
เออ
คุณออกเป็นแล้วใช่ป่ะ
ได้แหละ
พี่มาข้างนอกอะ
เอ๊ะขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลองขึ้นไปดูก่อนอย่าเพิ่งเก็บของนั่งก่อน
นางนี่
อืม มันคลานแล้วมันโดดได้เหรอ
โดดได
อ๋อเอ้อได้
แล้วก็ออกหน้าต่างกลมๆไปเลย มันจะไปทะลุตรงหลังคาหน้าบ้าน
โอเค
ให้พี่หยิบของก่อน
อ่ะ
ไปขึ้นไปเร็วๆ ขึ้นไปยัง เบาๆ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 คานตลอดนะ
อืม
จะรอดไหมนะ
โอ้โหอ๋อมาข้างนอกเลยเหรอ
เออ ข้างนอกบ้านเลย แล้วแกต้องเป็นคนไปเปิดประตูให้พี่
อือหือเฮ้ยมาจากไหนวะ
อะไรเนี่ย อะไรของคุณอีกเนี่ย
โดดลงแล้วมาจากไหนอ๋อไม่ใช่ฟิว
ไม่ใช่ฟิลอะไรหรอก มันมีเสียงจากคุณน่ะ พี่คานอยู่
เสียงอะไรอ่ะฟิวก็คานอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็คุณทำอะไรอะ ขึ้นไปเอาดาบแล้วลงมาให้พี่เหยียบเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกเอง นี่แหละ โดดลงพุ่มไม้มันก็ได้ยินเสียงแล้วคุณ
ใช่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 
แล้วมัน
ไอตัวนี้มันเดินมาดูเลย
ปล่อยไปก่อน
โอ้ยไอเหี้ย
ใจเย็น
มาจากไหนวะคุณมันโผล่มาตรงหน้าประตูอ่ะ
หน้าประตูไหน
มันไอประตูที่ปิดอยู่อ่ะประตูที่เราต้องออกอ่ะอยู่ดีแม่งมีตัวโผล่มา
ใจเย็นๆดิ
โผล่มาแบบงง
คุณอย่าเพิ่งทำอะไรเลย คุณแอบก่อนเลย คุณไป
ๆใช่ฟิวอะแอบว่าตอนแรกอ่ะ
คุณรอจนกว่าพี่จะเปิดประตูให้คุณน่ะ คือข้างนอกอ่ะ ต่อให้เราโดดลงไปอ่ะ มันก็มีเสียง มีเสียงเสร็จมันจะมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง คุณต้องใจเย็น
หรือว่ายังไม่ออกไปดีวะอยู่ในห้องนี้ก่อน
จะรอดเหรอ
ดีกว่าเพราะว่าออกไปเมื่อกี้เนี้ยฟิวซ่อนแล้วอีกตัวหนึ่งมันโผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วมันวิ่งมาเลยไงคุณโดนเหรอ
ยัง ไม่โดน แป๊บนึงซ่อนอยู่
โอเคมัน alert เมื่อกี้เนี่ย
มัน มันมีตัวในหอประชุมตัวหนึ่ง มัน alert ดิก็พี่โดดลงมาเลยอ่ะ ประตูกำลังจะเปิดนะรอแป๊บ
อือหือฟิลยังอยู่ที่เดิมอยู่ฟิลไม่ออกไป
หนึ่ง ตอนนี้พี่เปิดประตูแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ถ้าพร้อมก็มาได้เลย รอจังหวะที่มันเดินไปทางซ้ายนะไอตัวที่หน้าหน้าประตูอ่ะมันจะยืนนานสุดแล้ว พอออกมาแล้วก็อย่าวิ่งเดี๋ยวพี่จะปิดประตูให้
อืม รอจังหวะอยู่แป๊บนึง
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ทำได้น้องสาวพี่ทำได้แน่ น้องลุยสวน
รอจังหวะมันเดินไปทางซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่หนึ่งสองสามมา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 คานมาคานออกพ้นประตูแล้วบอกนะ
เราไป อ่า
พ้นยัง
คนแล้วคนแล้ว
รอก่อนรอก่อนคุณอย่าเพิ่งเดินมาเพราะว่าในห้องโถงมี คุณเห็นตัวปะ
ตกอยู่หลังเสาอ่ะเดี๋ยวนะ
มันมีตัว
เห็นละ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 
คุณมันเห็นแล้วลุกลุกลุกวิ่งไปดิ
คุณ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 ถือดาบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเชี่ย เออ ไม่แต่ เฮ้ยเอ้ยมันเห็นคุณเหรอเนี่ยแต่คือมันต้องไปวางด้วยกันว่ะ
มันวิ่งไปได้เลยนะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่
มันไม่ได้พี่พี่ติดอยู่พี่ติดอยู่ข้างๆไงพี่ต้องออกไปก่อนแต่ก็ได้อยู่แหละอะแผนเมื่อกี้แหละ
ไปวางไอ้กระมัง
มันไม่เห็นพี่ไม่เห็นแกต้องมองให้พี่เปิดแล้ว
เออ
เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอฉันจำไม่ได้ ผลยัง
แล้ว เอาไงตรงเนี้ย
รอแป๊บ คุณเข้าได้เข้าเลยนะพี่เข้ามาแล้ว
อืม
คุณต้องเดินเลาะโซฟาขวาพี่รอโซฟาซ้ายอยู่
โอเค
ช้าช้าช้าๆเราเดินจังหวะที่มันหันหลัง คุณวิ่ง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 
เฮ้ยโอ้ยคุณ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 
วิ่งเร็ว
คุณคุณเร็ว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 วาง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 
ไม่ได้คุณทำอะไรเนี่ย
ก็หันมาเห็นฟิวอ่ะ
จะลกทำไมเนี่ย
เกือบแล้วแหละเกือบแล้วแหละ
จะถึงอยู่แล้วจับตาดูผู้หญิงคนนี้ให้ดีครับนางลุยสวน
เดียว
เธอนั่งรออยู่ที่ห้องครัวแล้วผมกำลังจับตาดูเธออยู่ ว่าเธอจะรอดหรือไม่ หนึ่งสองสามมา ผลยัง รอแป๊บ กำลังเช็คผีอยู่ พี่บอกให้เดินเดินนะ
หันหลังแล้วบอกนะ
พี่บอกให้เดินแล้วเดินนะ
อ่า อ่า
เดินเดินเดินมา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  หยุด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  เดิน
ไปดิคุณไม่ไปเหรอ
เอารอก่อนรอก่อน อย่าให้มันเห็นนะ อยู่ในอยู่ในจุดที่มันไม่เห็นแน่ๆคุณ อย่าอยู่ตรงล็อกตรงกลางระหว่างเก้าอี้ เดิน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  อยู่แถว
แค่แล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นรอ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 อย่าอย่าอยู่ตรงนั้นเอออยู่แถวนี้
อุ๊ย
มาคุณขึ้นแท่นเลย เบาเบาเบา ขอแบบ perfect หนึ่งสองสาม
I need your help here.
คุณเร็ว เรียบร้อยไอ้ผีร้ายไอ้ผีชั่ว
เย้ สามสิบแล้วนะ
เก่งมาก ลุยสวน ในที่สุด เธอก็ทำได้
เย้
แม่เราจะต้องพอใจในตัวเธอ
เหลืออีกตั้งเจ็ดชิ้น
ชิ้นถัดมาครับ ห้องนี้ เปิดไปแล้วใช่ไหม
อืม
ข้างนอกปะวะ
เปิดได้เหรอ
มันต้องมีห้องที่ไปได้ดิ เราต้อง
ข้างในหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดหรอก ก็สงสัยก็เลยเดินมาดูข้างนอกก่อน ก็ข้างในข้างหลังนั้นมันเป็นสวนนี่ เราไปมาแล้ว
อืม
อันนี้ก็ห้องครัวเพิ่งไปมาเมื่อกี้ นั่นป่ะ เจอแล้ว ห้องที่สี่ โอ้ กว้างเหมือนกันเนาะ
มาก
ข้างในนั่นเป็นอะไรอ่ะ โอ้ my god มีชั้นสองด้วย
โห
สุดยอดแห่งการสเตล
เอ๊ะ ล็อกเหรอ
อะไรของคุณเนี่ย คุณไปไหนของคุณเนี่ย
เดินไปดูข้างบนคุณไปไหนอ่ะ
ก็มาทางที่มันไปได้สิ
<laughs> เดี๋ยวมันล็อกไง
เหี้ยโคตรใหญ่เลย ห้องสมุด
จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ของอยู่ข้างบนนี้ว่ะคุณ
อืม
ของอยู่ในห้องสมุดครับ
Mom read this to us when we were little.
แม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เราฟังตอนที่เรายังเด็กอยู่
Yeah. Other kids got Harry Potter. We got the word of Satan.
เด็กคนอื่นได้รับแฮร์รี่พอตเตอร์แต่พวกเราได้อ่านถ้อยคำของซาตานมานี่เร็ว ไม่เดินมาจะแบกได้ไหมเนี่ย
Surprise, motherfucker.
โอ๊ย
เชี่ยมาก
ถามจริง แล้วทำไงอ่ะ
ดับไฟสิแม่
เราซ่อนไหนวะอุ้ย
คุณต้องมาอยู่ตรงพี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่หลังนี้เนี่ยนั่งเลยนั่งลงไปคุณนี่มัน
อืมบ้าปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เดินดูก่อนเหรอข้างบนอ่ะ
ไม่เขาให้กระโดดเพื่อล่อเขาบอกงี้
กระโดด
กระโดดเพื่อสร้างเสียงให้มันไปทางอื่นไงถอยไปอีกใกล้ไปเออไปทางที่มันพร้อมจะวิ่งอ่ะหนึ่งสองสามเออลงมา
โอ้ยโทษ
ยืนตรงนี้มันไม่เห็นปะแกไปยืนถือหนังสือไปยืนถือหนังสือเฉยไปยืนถือหนังสือเอายังลงไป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 สิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยวิ่งมาทำไมก็ลงไปสิ
โดนติดบันไดโทษโทษ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
มันเดินไปหาคุณเอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รู้ละตรงไหนใกล้สุดที่ที่ได้เอาเข้าไปไปเก็บหนังสือตรงไหนตรงนี้ยังกดได้อยู่ป่ะ
กดได้
คนเดียวก็ได้ป่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้แล้วต้อง waiting แล้วอันนี้ได้
กดเลยลงได้ลงคุณ
ลัง
ไม่ลงอ่ะ
ลงมาแล้วอุ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นคุณมาทางนี้มา
ต้องคุณอยู่ไหนวะ
ข้างในต้องล่อมันอยู่ไหนนะคุณเนี่ยมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวคุณเห็นทางซ้ายนี่ป่ะ
นี่ อ่ะฮะ
เดี๋ยวพี่ล่อมาคุณไปอยู่ในรูนี้เลย ไปอยู่ในรูซ้าย นี่ โว้ย
อันนี้
เออ รอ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 
ปิดไฟก่อนไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปิดอยู่แล้ว พี่ปิดอยู่แล้ว มันลงมาหาคุณแล้วเนี่ย คุณยืน
เฮ้ย
โอ้โห คุณถามจริง ไม่เห็นเหรอ
มันเพิ่งเดินมาเมื่อกี้นี้
ถามจริง
โทษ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 
นั่นคือตัวไหน ไม่ใช่ตัวข้างนอกใช่ไหม
อืมไม่รู้อ่ะเหมือนจะคนละตัวเลย
เอาใหม่มา กด ลงเลย
กำลัง อืมมารอที่เดิมเนี่ย
รอก่อน ให้มันหายบ้าก่อนนะนึง ไอตัวนั้นอยู่ไหน ที่คุณบอกอะ
มันอยู่นั่นน่ะเห็นตรงโฟโคมไฟเขียวๆป่ะ
เห็นละ
เออ ให้ฟิวเดินตามคุณไปไหม
อย่าพึ่ง แม่งยืนนิ่งเลยว่ะ
อืม
โอ้ มันมีสองสามตัวเลยนี่ว่ะ ต้องเรียกอ่ะ คุณ คุณรอตรงแถวหลังอะนะ โอเคป่ะ
แถวหลัง
ตรงนั้นน่ะ
ตรงที่ยืนอยู่อะนะ
เนี่ยหลังเคาน์เตอร์เนี้ย
ตรงนี้
เออ เดี๋ยวพี่จะล่อมา ตัวนั้นไม่มาว่ะคุณ ตัวบนแม่งมา ไม่ถอย เดี๋ยวไม่ไม่มันลงมาจากบันไดแล้ว มันลงมาจากบันไดแล้ว คุณออกมาเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ที่ตัวนั้นมันไม่มา ตัวนี้แม่งเสือกมาแทน
มันไปยัง
แป๊บนึง ไปแล้วมั้ง
ตามคุณไปไหม
เดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง ตามมาตามมา
คุณต้องไปล่อมันตรงนู้นเหรอให้ตามไหมหรืออยู่นี่
ใช่พี่จะล่อไง มาละ คุณออก
โหหลบตรงไหนวะเนี่ย
พ้นไหมเนี่ย ทีนี้คุณต้องไปล่อต่อให้พี่อ่ะ
โอ้โห เห็นนะ
ล่อแล้วหาหารูที่มันมีที่แอบอ่ะ แบบล่อแล้วแอบต่อได้อ่ะ
อันนี้แอบได้นี่ไงเจอละ
กดกระโดดแล้วกดก้มนะ
มันไม่มาเหรอ
มันไปแล้วมันเดินไปหาคุณแล้ว พี่แอบหลังประตูนี้ ไม่ได้ อ๋อโอเค พี่ต้องออกไปเลยนี่หว่า
โอเค
พี่ต้องออกมาข้างนอกเลย ไอ้ที่ห้องนี้แม่งยาก
ยากยาก
หนึ่ง สอง สาม ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกเลย
ลงมาแล้ว
ออกไปตรงนั่นน่ะ ที่เดิมอ่ะ คุณไปก่อนนะ โอเคป่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังพี่ยังไม่ได้เรียก เดี๋ยวพี่จะโดดแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
โดดแล้วนะ
อืม
ไปโลด
แล้วเดี๋ยวต้องรอให้คุณใช่ไหมเอาเลยปะ
แป๊บ ให้มันมาจำที่ก่อน เอาเริ่ม โดด พี่ออกมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอมันไปก่อน
โอ้โห
โอ้ยใกล้ชิบหาย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว คุณตอนนี้มันไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ต้องโดดล่อพี่ต้องโดดพี่พี่ต้องโดดล่ออีกรอบนึง
ยังไม่กล้าเดินแป๊บนึงแป๊บนึง
เอานะ
อยู่ไกลไปปะวะแป๊บนึงนะ
น่าจะไกลไปแหละ
เออ
แต่พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวพอ พอแกออกมาข้างนอกอ่ะ แกจะต้องไปเข้าห้องขวาหรือยังไงเนี่ยแหละ พี่ไม่แน่ใจนะ คือ คือตอนนี้ต้องลองดูก่อน รอบแรก โอเคป่ะ
ยืนอยู่หลังมันเนี่ย
มาป่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตามมันออกมาเลย
โอ้โหชิบหายเดินทางไหนวะมันเดินออกไปข้างนอกโอ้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 
ยังไงเนี่ย ได้ไหมอ่ะ หรือว่าคุณจะ คุณจะเป็นคนอาลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่ว่าพี่ล่อให้ดีไหม คุณ
เราให้ฟิวไปทางไหน
มานี่ ออกมาหาพี่ก่อน
คุณอยู่ไหนวะ
อยู่เฮ้ยอย่าไปทางนั้นอ้อมอ้อมโซฟามา ไปไหนกลับเข้าไปทำไม
อยู่ไหน
ออกมานี่
อยู่ไหนอะ
ถามจริง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมองไม่เห็นไงมันมืดโว้ย
คุณยืนแถวๆนี้เลยเนี่ย
ยืนแถวๆนี้เหรอ
พอ ไม่ยืนนั่งนั่นแหละเออแต่พอพี่โดดอ่ะมันจะเดินไปทางนู้นใช่ไหมแกรีบแกรีบเลี้ยวเข้าไปทางขวานี้ก่อน
เออ อ่ะฮะ
กันในตัวหลังนี้เปิดประตูมาด้วย พร้อมนะชิดได้เท่าที่ชิดได้นะแต่อย่าอย่าเยอะมากไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไอ้นี่
อืม อือฮึ
แล้วพี่ว่าแกต้องไปล่อข้างในพี่อีกรอบนึงด้วยพร้อมนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม ไปโลด
โอเค
ในนั้นมีตัวบ้าดูดีๆ
แป๊บนึงนะ
มันกำลังจะกลับไปแล้วคุณ
ไม่มีไม่มีคุณไม่มี
โอเคโอเครอแป๊บนึง งั้นคุณต้องหาที่ล่อให้พี่ป่ะวะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณหาที่แอบได้ไหมในนั้นแล้วคุณโดดให้ทิ้งดิ
หาที่แอบเหรอโอ้พี่ฟิวไปยืนหน้าแท่นยังได้เลยเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องยืนหน้าแท่น ประเด็นมันคือเราต้องวางให้ได้
หาที่แอบเหรอ
แอบแล้วกระโดดอ่ะกระโดดแล้วแอบแล้วไปแล้วมันจะไม่เห็นคุณอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ หลังแท่นก็ได้อะ
เอาเลย มันไม่ไปอ่ะเด
มัน จริงเหรอไกลไปเหรอ
ไกลไปเปล่า เอาใหม่ดิ
โอ้แล้วอีตรงทางเดินโคตรโล่งเลย
คุณโดดแล้วคุณวิ่งยังได้เลย โดดแล้ววิ่งแล้วค่อยไปนั่งแอบอ่ะ ลองดิ มันไปแล้วมันไปแล้วมารับแล้ว
รออยู่หลังแท่น
ชิล รอแป๊บ มันออกไปแล้วคุณ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาที่ท่านกดวาง
เย้
สบายมากว่ะลุยสวนพวกเราทำได้ว่ะนึกว่าจะสักแค่ไหนฮะอะไรอะไรยากอะไร
โคตร ยากเหมือนกันนะ เกมมันยากเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันไม่ยากเลยเพราะพวกเรามีทีมเวิร์กที่ดียังไงล่ะ
ยากอยู่
เราเป็นฝาแฝดที่รู้ใจใช่ไหมลุยสวน
รู้ใจมากไหม
ทำไมคุณต้องคอยขัดพี่ชายตลอดเราผ่านมาสี่ในสิบแล้วนะแม่เราต้องภูมิใจในตัวเราดูสิ
กำลังสงสัยอยู่มันจะ save ให้เราใช่ไหม
ลุยสวนเธอพูดอะไรแบบนั้น
ฮะ ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าห้องต่อไปอยู่ที่ไหนทางนี้แน่เลยลุยสวน เธอว่าไหม
เปิดเปิด โอ้โห
ฉันว่าใช่แล้วลุยสวน
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เออ
มันมีห้องลับแบบสองสามรูนั่นไง
หาที่เหยียบเลยปะเนี่ย
ของอยู่แค่นี้เองลุยสวนจะวิ่งขัดแข้งขัดขากันทำไมเนี่ย
Fred, do you remember what Mom looked like?
นี่มัน จอกศักดิ์สิทธิ์
เฟสจำได้ไหมว่าแม่หน้าตาเป็นยังไง ก็เหมือนในรูปภาพ ไง
She was so beautiful.
แม่สวยเหลือเกิน กูหยิบแล้ว
เฮ้ยคุณ
คุณห้องมันอยู่ใกล้แค่นี้เองดับไฟดิ คุณดับไฟแล้วคุณเปิดไฟทำเพื่อ เราเป็นฝาแฝดที่รู้ใจ
พอเหอะ
เฮ้ย อะไรวะนางลุยสวนทำไมถึงเป็นคนที่ไม่แคร์แม่อย่างนี้ฮะทั้งๆที่แม่ต้องการความช่วยเหลือแต่แกกลับปฏิเสธแม่
แม่ดูจะไม่รอดตั้งแต่ Devour แล้วนะ
วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนครับเพราะว่าลุยสวนไม่ไหวแล้วนะครับทั้งที่ผมก็ทุ่มสุดตัวเพื่อเข้าไปเปิดทางลับให้แต่ หนึ่งนั่นมันกลับเดินเข้าไปให้ ผีแดก
ที
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่ไม่ไหวมันต้องการความรัก เหมือนชีวิตที่ใช้